สี่เก้าหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แปดสองเจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
ครับ ครับ
เลขทะเบียนรถเนาะ
ใช่
อันนี้เลข นี่ก็เลข อ่ะ
ใช่ไหมมีไหมแปดสอง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เจ้านี่เมียนโชคเมียนเรียบ
อืม
โอ้ยถวายลูกเอา ทั้งปู่เจ้ากระดำ ตั้งลูกเอาวานนี้ก็โอ้ยเลขเป็นเตือนนี้ก็โอ้ยเจงโอ้ยเกียมันมันเขาจะสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ครับ
มาลุ้นกันเลขของพี่ช่วยกับน้องกรคนละฝั่งนะวันนี้นะครับให้ให้จุดคนละฝั่งเลยนะน้องกรกับพี่ช่วยนะครับ อ้าวน้องกรไม่อธิษฐานก่อนจุดนะ
ไม่รู้ก็ไม่ที่ทานเนาะ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นก่อนแล้วเขาก่อนจุดเขาจะอธิษฐานจะช่วยน้องกรนะเขามีมนต์
ไม่ เออก็มีหมด
ผมสอนมนต์ไปหมดแล้ว
เออ
มนต์เรียกนางและเรียกทรัพย์ นะดูยิ้มแย้มแจ่มใสมาก โอ้ ช่วยก็ใส่คาถาเต็มที่เลย
ใส่กระ ใส่กระถาเต็มที่เลยมันมัน
เงินทอง เงินทองไหลมา เงินทองไหลมาอะไรนะเมื่อกี้จำ
นักชาลิติ
นัชชาลิตินะโอ้โหนะครับ
เงินไหลมาทองไหลมา
ทองไหลมาเงินไหลมาเอา
มัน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 
หมานหมานก็มารอลุ้นแล้วกันนะครับว่าสองคนนี้จะจุดได้เลขอะไรกันนะครับ จะเอาไปจะเอาไปทำอะไรอ่ะเลขสองตัวนี้ <laughs> ยังไม่คิดไม่ออกนะ <laughs> จะจุดจุดไปนะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ต้องจุดถวายปู่นะครับเพราะว่าจุดถวายปู่นะครับ วันนี้เราก็มี <coughs> นี่นะครับขึ้น เตรียมจุดนะครับ อันนี้คือ กระทะต้มอะไรครับ
อืม
อันนี้คือกระทะต้มอะไรครับ
เคยลงกระทะทองแดงไหม
<laughs> เอาเป็นกระทะทองแดงมาปู่
กระทะทองแดงกระทะทองเหลือง
อ๋อ นี่ใช่ไหมกระทะ
อืมเนี่ยกระทะทองแดง
ทองแดง อ๋อ นี่เป็นการต้มสีผึ้งเอ๋มาเซลเราตรงกระทะทองแดง <laughs> นะนะครับวันนี้ปู่ก็กำลังทำพิธีต้ม หุงสีผึ้งนะครับเขาเรียกว่าหุงสีผึ้งนะครับวันนี้ นะครับ ก็ หุงสีผึ้งด้วยแล้วก็ทำพิธี รับองค์ จตุโลบาลจตุ จตุ
จตุรบาล
จตุรบาล
ปัจจัย
<laughs> อะไรนะจตุโรบาลจตุรบาล
จตุรบาล
จตุรบาล
หรือทวารบาล
หรือทวารบาล
อืม
อืมนะครับ โอ้
สามวันเลยนะ
สาม
ไม่ใช่สามแต่ตั้งแต่
ท่องสามวันแหละ ตั้งแต่
ตั้งแต่ไป
เดือนหนึ่งแล้วเนี่ยยังจำไม่ได้สักทีแต่ว่าถ้าภาษาไทยเนี่ยจำได้ถ้าถ้าแบบ ภาษาไทยเขาจะใช้คำว่า อ่า
ท้าวจตุโลกบาล
อ่า
ทั้งสี่
จตุ โลกบาลนะครับโลกบาลนะครับ
อืม
ก็คือเหมือน อ่ะเดี๋ยวมาเราดูพิธีกรรมนะ
เด้อเตียวบทเทวดา เอ็นพรหมยมเรียกเปรียกุเกะสันโธเปรียโกเนยกมโน เปรียพุทธกัสสโปเปรียสัมมณกาดัมเปรียสังอาริยเมไตร จังกุลลูกตามหารไส แม่กลางหิงปโทรไนปไตกรอมทงไงในขยมสมันชื่นเทวดาโมเบอบรมัยอ้อยโกนอ้อยเจ้าพุทธังบังเกิดเบิกมหาบรมัยธัมมังบังเกิดเบิกมหาบรมัยสังฆังบังเกิดเบิกมหาบรมัยเบิกโดยนโมพุทธยะ อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังบรมยัง ธัมมังบรมยังสังฆังบรมยังมยังเปรียภิกขนายบรมยังแม่กังเหงปโทรนัย บรมยังกุลละเอาสวงบรมยังกุลละเอาสาบรมยังกุลละเอา กาดำบรมยังสาธุเดอขยมสม บรมัยเทวดาเตียงอ้อเตียงลายแด่สันทิตสันเตือดเจียบดัดโนกนองภูมิสถานนี้ขยมสมันเจืองบรมัย เทวดาเตียงลายอ้อยหมอกจุมนมโนกนองตรงตสาปรามพิธีขยมทงไงเนพังสาธุสาธุ สักเคตืบอันจึงเทวโนกนองรูปพบชงยชงบสมกูรจอโมอ้อยปวดอ้อยโชโกดขยมเจียกริสิคารตเตตืบเปรียเรียสา
ยันสู้ดา
เปียลกลบเวเลียสตึงบังโบรโอรเฮวกิเรโนกนองปุเฮียจอมโมอ้อยใจจันตะลิเควิมาเน โนกนองอากาเมียนเกทไลมน จำปูเทวดาโนตระตุยทมโนแก้วเมืองหลวงดอยดอกกะกุมอังกวรตุยทมมอกจุมแต่งอาตรวนาคาเนโนเปรปรึกษาเจอเปรวลกวลโนตามทัดจอเบาอ้อยบารมีโดยนโมพุทธยะอายะอาจะอาหินโมวันทามิสาธุพุทธังบังเกิดเบอมาบารมีธัมมังบังเกิดเบอมาบารมี សាធុសាធុចានងចានងតិកតេតិឆតមងតកណាបាតានបាតានាមបានមោបតេយៈសាធុសាធុកាសានមោមេប្រងប្រែស្រ័យថាអង្គខ្លួនខ្ញុំនិគមសារធីអយអយនាមណោះនៃសាធុសាធុខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាមកបើបរមីឲ្យកូនឲ្យចៅខនខ្ញុំថ្ងៃនេះផងសាធុសាធុណាគុណគ្រូគ្រួហងកើតពីណាកើតពីភ្នំបងកតបរិបទគិរីនីតកំពីអ៊ីណាកំពីដុំសលែងធំអមក្រាក្រឹកមហាក្រាក្រឹកកនងព្រេលលាតែលប៉ាទៀងទ្វារំពេចែទៀងទ្វាអយអាបទាំងច្រាមពើទើគ្រូប្រអញអយដេញគ្រូហងកចាត់កចាយចារណាចេញតោហងអមសិទ្ធិសវាហៈសវាហាយអយចរណាចេញតោអមរបកមហារបករបើកទៀងទ្វាព្រេលលាទាំងចំណងរកបាក់ទាំងទ្វារមរចាត់ទាំងទ្វាអាបចរាអំពើពេញរកកចាក់កចាយចារណាចេញទៅហងអមរបូតមហារបូតរបូតទាំងទ្វាព្រាលលាទាំងចំណងអរកបាក់ទាំងទ្វារមរចាត់ទាំងទ្វាអាបច្រាបអំពើពេញរកកចាក់កចាយចារណាចេញទៅហងអមសិទ្ធិសវាហៈសវាហាយអយចរណាចេញទៅមៈព្រិមោព្រះពុទ្ធੰបាងកាយអេហិមមៈទើប្រាំជួលព្រះច័ន្ទគ្រាសនាប្រព្រះគាថាអយល្អមួយថ្ងៃប្រាំពីរដងអំលងអបមហាលងអបទើគ្រូប្រអញលងអបទាំងល្មើនទួយទើគ្រូប្រអញលងអបទាំងល្មើនធំជុំនឹងសាលាទើគ្រូប្រអញអញមើលបហិអញហើយល្អបែកឌូអេល្អបែកឌូវងព្រះអាទិត្យអញមើលស្មើអញហើយល្អបែកឌូអេល្អបែកឌូថ្ងៃនេះកូនចៅនឹងបានដាស់ក្រមួនដាស់ស្នេហ៍ទូចដាស់ស្នេហ៍ធំថ្ងៃនេះខ្ញុំព្រះបាទសូមប្រកាសจิตทางจิตแอนาฉับเฉลยโมพังอสีอโสปิสันหันโตโอมนะโมปัทวิงทายะสาธุอมดามาดาตืบครูประดาดากำปูพนมตืบครูประอัญดาครูเสนตูดาครูเสนทมเดมุตปิตปีอมสิทธิสวาหะอมดามาดาตืบครูประดาดากำปูพนมตืบครูประอัญดาเมกองหิงปโทรไนเดมุตปิตปีอมสิทธิสวาหะอมดามาดาตืบครูประดาดาขโมยตุยดาขโมยทมดาขโมยប្រុសដាขโมยស្រីដាขโมยตายหงដាขโมยตายหาដាขโมยព្រៃដៃវែងដាขโมยព្រាយក្បាលប្រាំបីដល់មុតពិតពីអមសិទ្ធិសវាហៈសាធុសាធុនមោតស្សៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអំលងអបមហាលងអបទើបគ្រូព្រះអញលងអបទាំងល្មើនទួយទើបគ្រូព្រះអញលងអបរះសម័យអញខៀវជីតអូមស៊ីសវាហាយៈមៈព្រិមោព្រះពុទ្ធੰបាងកាយអេហិមមៈទើប្រាំជួល ព្រះច័ន្ទគ្រាសនាប្រព្រះគាថាអយល្អមួយថ្ងៃប្រាំពីរដងអមស្នេហ៍ច័ន្ទស្នេហ៍មុនស្នេហ៍មាសស្នេហ៍អស់ទាំងបដាទឹកពេញតលុកទឹកពេញតពីងអយនាងចេញមករវៀងអង្គបងជាគ្រូអំសទ្ធិសវាហាយាអំស្នេហ៍ច័ន្ទស្នេហ៍មុនស្នេហ៍មាសស្នេហ៍អស់ទាំងបដាទឹកពេញតលុកទឹកពេញតពីងអយនាងចេញមករវៀងអង្គបងជាគ្រូអំសទ្ធិសវាហាយា អំគុំមហាគុំគុំទាំងមើតអ្នក ប្រាំងអ៊ុំ សច្ចិអ៊ុំសច្ចៈសច្ចិកំមងត្របអ្នកខ្លាំងអញ្ជើញគ្រូជួយហៅអយអ្នកដតៃចូលចិត្តអាហាងកូនខ្ញុំផងអំសទ្ធិសវាហាយាអំគុំមហាគុំគុំទាំងមិត្តអ្នកព្រៀងវាសនាសំពងចូលសួរសរិកាចូលដល់អូបចិត្តតាំងអញ្ជើញខ្មោចចងចាត់ចង់ទាំងតសៃរោគាអ្នកណាអ្នកមានមោវើយយើងហៅសេនងសេនេសេមឧធុអ៊ំភីអ៊ំភោអ៊ំសោអ៊ំសាំងអ៊ុំសច្ចិសច្ចកំមង ក្របអ្នកខ្លាំងអញ្ជើញគ្រូជួយហៅអយអ្នកដតេជួយចាត់អាហង្ខ្លួនខ្ញុំផងអមសតិសវាហាយាអមគូចិត្តសងោអមគូចៅพญาเงินអមគូអនพญาทនអញ្ជើញគ្រូជួយបែដោយអ្នកចលើអយនាងបយស្មៅលំយកនឹងនាងកងហេងធរណីក្មៃពីងសំដីចាំឈ្មោះយើងឡើយអមសតិសវាហាយាអមគូចិត្តសងោអមគូចៅพญาเงินអមគូអនพญาทនអញ្ជើញគ្រូជួយបែដោយអ្នកចលើអយនាងបយស្មៅលំយកនឹងនាងកងហេង ធរណី ក្រក្រទាំងមុខក្រទាំងមិត្តក្រទាំងចិត្តក្រទាំងថ្លើមទាំងហើមពីងហើយល្អប្រៀបដូចជាជ័យជាប់ទុំល្អដូចឃ្មុំពពេញល្អបង្ក្រងពពេញស្រមរួមពពេញទឹកអយពីងរំលឹកមូលមកបូដាក ชานังชานังติกติติชะธัมมังอัตกังมระชาติโพธิยาสตังธัมมังมโนธัมมังชานังชานังติกติติชะธัมมังอัตกังมระชาติโพธิยาสตังธัมมังมโนธัมมังชานังชานังติกติติชะธัมมัง
อุมปริงเวีย เกริกไหน
อัตกังมระชาติโพธิยาสตังธัมมังมโนธัมมังទាំងរហ័តមរវេទាំងសបៃពិតដោះអុយនាងស្នោសេងរេងសារាយសេងរេងសារាយទាំងយប់សេងរេងសារាយទាំងថ្ងៃអរលឹកដល់បងនាងចន្ទទ្វីអមសទ្ធិសវាហាយៈ นะมะพะทะมะพะทะนะทะนะมะพะ ทะนะมะพะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ สังโฆลงไหลรวมใจพุทโธโอมแลทับจับแสงตาเหลือบเนตรแลมาเห็นกูวรชรอิทิโยติทัง อิทิยังมะมะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ สุโหจุปุเรติติสุโหจุปุเรติติสุโหจุปุเรติติสุโหจุปุเร นะจงงงจงมาหลงตัวกูจงมาแก้ผ้าให้กูดูยึดตรงหน้ากูจงมาแก้ผ้าให้กูดูมามะมามาไม่ได้ลูกเอาแม่ไม่ได้แม่เอาลูกไม่ได้ลูก ไม่ได้แม่เอาทั้งแม่เอาทั้งลูกหลานมาก็ได้ยายมาก็ดีวินยูหิติอาคัจฉหิ มานิมามาโอมสโหมติดให้มันติดปันตังให้มันจังปังบวงเอหิมะมะนะจังงัง อาทิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะคาตันตาตโจมังสังนะหารุอาติอาติมิชังวกังหัตยังเปกังปสังตาริยังเปรสังเป็ดตัมเสมัมปุโพโลยตังเสโทอสุวสาสิงกาลกามุตังมัตตลุงกันติ อัตถิเกสาโลมา เกสานะขาอัตถิเกสาโลมานะขาตันตาอัตถิเกสาโลมานะขาตันตา นะจิตนามะพะทะไขยามามะนะจงมาเป็นจิตผู้ขาเด้อโมจงมาเป็นใจผู้ขาเด้อ กนากากะอากังสัมมาหังจิตติจิตตังอรหังจิตติจิตติ นะมะพะทานามะกะสะนกนกะกะอากะอังสัมมาอรหังวิญญาณังจุติจุตังอรหังจุติจุติ นะมะพะทะนะมะกะสะนกนะกะกะอากะอังสัมมาอรหังวิญญาณัง จุติจุตังวิญญาณังจุติจุติ สาธุเด้อตืบอันเปรอครูอ้อยดากมูลสเนนี่ ตืบอันเปรอครูอ้อยดาเตียงขโมยตายห้องอ้อยสำเร็จผลโดยเจ็ดปรารถนาพัง ต่าง
กระดอย
จุ่มพอใดจุ่มประปวน จุ่มบริวาร จุ่มโชคจุ่มเลียบ อมกุมมหากุมกุมเตียงเมือดเนี่ยปริงเวสนาสัมปวงโจสุสาริกาโจดอลโอมจิตตังอันจึงขโมยจางจัดจางเตียงตะไซโรเกียเนนาเนเมียนโมเวยืงเฮาเซนังเซเนเสมาอุทุอุมพิอุมโพอุมโซอุมสังอุมสัจจิสัจจะกัมมังเตรับเนี่ยคลังอันจึงครูจุยเฮาออยเนี่ยดอเต โจจัดอาหารโกนขยมพองอมสถิสวาหายะ อมกูเจ็ดสงาอมกูเจ้าพญาเงินอมกูอ่อนพญาทอนอันจึงครูจุยเบโดยเนี่ยจันลัก อ้อยเนียงบอยสมอลำยอกอ้อยบางบอยสมอลำยอก หนึ่งเนียงกลางหิงทรในกไม่ปีสำได้จำชมอยืงเลย ออมสถีสวาหายะ เอาหมดเด้อบ่เฮาอัดเฮาสตางเด้อลูกครูช่วยเฮา เฮาโมปีเล็กเฮาโมปีเกิดเฮาโมปีเจืองเฮาโมปีตะบงเฮาเนี่ยเมียนเมียนอ้อยกีโยอัดโยสตางมาอ้อยอ้อยกีโยปรักโยเมียเกวกอง อ้อยโย ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจบารมี อ้อยโยโจรโมกนองกระมูลนี่อืม ជួយខ្មោចតាខ្មោចយាយខ្មោចព្រាយកបាលប្រាំបីជួយហៅខ្មោចតាយហងជួយហៅខ្មោចតាហាជួយហៅខ្មោចព្រាយទាំងអស់ទាំងឡាយដែលសន្ធិដ្ឋសន្ធាត់ជិបដិតនៅក្នុងនេះហើយអយហៅម៉ូហៅប្រាក់ហៅមាសកែវកងហៅម៉ូពីលេខហៅម៉ូពីកើតហៅម៉ូពីជើងហៅម៉ូទីពីដបងហៅប្រាក់ឡានប្រាក់សែនចូលម៉ូនឹងខ្លួននឹងប្រានរណាបានយកទៅប្រើក៏ឲ្យគេសម្រេចដោយចិត្តប្រាថ្នាឲ្យហៅអត់ឲ្យសតាងចូលម៉ូនឹងខ្លួននឹងប្រានអមសទ្ធិសវាហៈ ចូលមកហើយតាងអាត់មាសកែវកាងចូលមក
ต้ม สีผึ้งนะครับต้มสีผึ้ง หุงหุงมาต้ม
หุงหุง
หุงสีผึ้งนะครับ
อือหือ
ก็ ช่วง
หุงทีก็ไม่เยอะหรอกหุงแค่นี้แหละหุงเยอะไม่ได้
หุงทีก็หุงครั้งละเท่านี้นะครับ
ก่อนให้มันถึงหัวประมาณศอกหนึ่งจะ
เท่านี้
เท่านี้นะครับ
ถึงตรงนั้นเลยก่อนค่อยจุดเด้อตอนนี้ของก่อนอ่ะ ให้มันขึ้นป้อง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 ก็จะถึงเลข
นี่ครับ
อ่า
ก่อนจุด
อ้าว
จุดประทัดเปิด
ตรงนั้นเลย
จุดประทัดด้วยใช่ไหมปู
ไล่ไล่กัน
เออจุดประทัดเปิด
อ้าวถึงเวลาจุดประทัดเปิดแล้ว
เดี๋ยวก่อน ให้หมด
อ้าวจุดประทัดจุดประทัดสองคนเลย จุดประทัดเปิดได้แล้วคนละข้างเลยก่อน
เบิกโชคเบิกเรียบไอ้โจลโม อ้อยกียัวอัดยัวสตางอ้อยโหดโจลโมเด้อลูกครู อืม
เสียงเพราะ เอาของใครก็ไปหยิบมาแล้วเอาไปถวายปู่ เขาไปช่วยกระเด็นมาถึงเลยวะ เอาไปดูกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรกันนะครับ เขาไปช่วยเอาลงมาอย่าง
ลูกเอาบรมครูปู่เจ้ากาดำ สมอ้อยละเอาเบิกโชคเบิกเลียบอ้อยโกนอ้อยเจ้า เบิกอ้อยตรัง เบิกอ้อยบาน เบอร์ เลขทม รางวัลที่หนึ่ง អយលោកឪជួយបើកអយលោកឪជួយរមិលអយលោកឪចុះម៉ូព្រោះសត្វមនុស្សគីបបាយ៉ាខ្លាំងគីយ៉ាគីអត់គីក្រសុំបរមីលោកឪចុះមកបើកបរមីអយកូនចៅរស់ស៊ីមានបានរស់ស៊ីមានកើតសុំបរមីលោកឪថ្ងៃនេះកូនចៅ
แต่ช่วยของแต่ช่วยคน
បានបើកបរមីឲ្យកូនឲ្យចៅណោះ
ของแต่ช่วย
เตือดនេះមានតែដូចតែគ្នាលើយមើលតែអុចបានតែយ៉ាងចេះនេះលើយ
ของน้องคนนะ เกิดได้อะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเดี๋ยวค่อยให้ปู่เอามาให้ดูหรอก
លេខល្អណាស់នេះ
เลขอะไรปู่เนาะเลขละออเนี่ย เหมือนกันบ่
ទីអានេះបានហុកសិបពេតដូចតែគ្នានេះហុកសិបពេត ប៉ែត ហុកសិបពេត ហុកសិបពេត
อืม
អឺ
อันนั้นอ๋ออันนั้นเลขเหมือนเลขเมื่อวานเลยแต่ช่วยนะ
อืม
ครับ
แต่ช่วย
มันจะ จะช่วยเลขเมื่อวานเลยนะ
หนึ่งสองแปด
อืม
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดสองหก
กับ
กับสองหกเลขเมื่อวานเลย
สองหก อืม
อืม
แต่น้องคอนได้อะไรนะแปด
แปดหกแปด
หกแปดกับ
หกแปด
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 อ้าว อันนี้ของจะช่วยเดี๋ยวให้ดูของพี่ช่วยก่อนนะ นี่ของพี่ช่วยเลขเมื่อวานเลย สองแปด เอ้ยหนึ่งแปดสองกับสองหกหนึ่งแปดสองกับสองหกอันนี้ของน้องคอนได้
หนึ่ง
แปดหกแปดกับหกแปดอ้าวมันเหมือนมีปริศนานะเพราะเราคุยกันอยู่นะ
อ่า นั่นแหละ
เนี่ยเราคุยกันอยู่เลยนะ <laughs> เหมือนมีปริศนานะ เมื่อกี้ก็เหมือนกับปู่พูดบอกว่าขอเป็นเลขหัวใหญ่ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า มารอดูปู่จะให้อีกรอบหนึ่ง
อืม รอดูรอดูว่า
รอดูเพราะว่าวันนี้เป็นการจุดประทัด
ดูว่าคืนนี้จะนิมิตฝันอะไร
อืม
เออเพราะว่าวันนี้เราได้ ขอพร
ครับ ก็มีหลายคนนั้นที่เอาเลขจุดประทัดเปิดฤกษ์เมื่องวดที่แล้วของพี่ช่วย สามห้าโอ้โหแล้วก็เป็นเลขเก่าของปู่เขียนไว้ให้ด้วย
อืม
ก็ถือว่ามีคนถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไม่ใช่แค่ เก้าสิบตัวเดียวนะครับ
ใช่
แล้วก็ขนาดอ่า
สามห้าก็ถูก
ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มีคนไปถูกนะคนไปซื้อลอตเตอรี่ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย
โดนจุนจุนเจ็ดก็ยังมีถูกสามตัวท้าย
<laughs> ก็ไม่ถูกได้ถูกสามตัวท้ายลอตเตอรี่
ใช่ ว่าถูกหมดน่ะ
เออ
อืม บารมีปู่
อืมบารมีองค์
เออบารมีองค์บรมครูปู่เจ้ากระดำ
บารมีองค์องค์ปู่เจ้ากาดำนะครับก็สาธุสาธุนะขอให้ปู่ให้ลูกให้หลาน ให้โชคได้ลาภอย่างนี้ตลอดไปและสม่ำเสมอเรื่อยๆไป
อ่า สม่ำเสมอ
ไม่ว่าจะ
เสมอต้นเสมอปลายเด้อปู่เด้อ
ไม่ว่าจะลูกหลานเราคิดจะซื้อสิ่งใดจะคิดจะซื้อเลขไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดน
ก็ให้ได้ก็ให้ได้ เลขได้สามเลขท้ายสามตัวหรือเลขหน้าสามตัวขอให้ได้ขอให้ปู่เปิดทุกรางวัล
อืม ครับ เปิดทุกรางวัลเลย
เออ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าให้ปู่เปิดทุกรางวัล
ครับผมก็ขอสาธุสาธุให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วยเถิด
อืม
แล้วก็เลขนี้เป็นเลขมงคลที่ได้ในค่ำคืนวันนี้
แต่ว่าก็ ก็มองไปเนาะ วันนี้เป็นเรื่องบังเอิญมาก
ครับ
เป็นเรื่องบังเอิญยังไงรู้ไหม
อืม
รถที่มาส่งทวารบาล
ครับ
วิ่งไปที่สำนักเก่า
อืม ก็วิ่งไปนี่นี่ผมพูดผมขนลุกเลย
แล้วทะเบียนรถอะไร เออ วิ่งไปที่
แล้วทะเบียนรถอะไรแล้วทะเบียนรถมันอยู่ในเนี้ยทะเบียนรถอยู่ในเนี้ย
ทะเบียนรถอะไรแล้ววิ่งไปที่สำนักเก่า
เออ
แล้วกลับมานี่คืน
ครับ
เออแล้วทะเบียนรถอะไร
นั่นแหละเพราะว่า
แค่นั้นเอง
ผมก็นึกว่าแกนี่ทำไมแกไม่โทรหาผมก็งงอ่ะ
แล้วแล้วทำไมต้องวิ่งไปที่เก่า
อ่าพอแกแกวิ่งวิ่งไปที่ที่สำนักเก่าที่สำนักที่ปู่เคยบวชเป็นพระใช่ไหม
แล้วก็ย้อนกลับมา สำนักเก่า ใช่ ใช่ใช่
ตอนนั้นก็คืออยู่เป็นพระ
ก็วิ่งไปที่นู่น
เขาไปวิ่งไปสำนักเก่าเพราะผมก็ไม่รู้ว่า
ใช่พอไปถึงศาลาใหญ่ก็บอกว่าไม่มีใครอยู่เห็นแต่ศาลาใหญ่ถึงจะเอาไปลงที่นั่น
อืม
อืม
โทรมาบอกเอ้าไม่ใช่คนละที่นะครับก็มาต้องมาที่นี่มาที่นี่แล้วแถมยังติดลมนะตอนเข้ามานี่ไม่ติดรถหนักไม่ติด
อืม ใช่ตอนจะออกนี่
แต่ตอนออกดันติด
ติด อ่าเหมือนปู่ไม่ให้ไปเหมือนมีเลสไนอะไรสักอย่างหนึ่ง
นะ อ่า เหมือนบอกอะไรหรือเปล่านะ
อืม เหมือน เหมือนอะไรจะมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม อ่ะ
อืม
ผมก็คิดอยู่นะ
ใช่ไหม
ผมก็คิด
ก็เราเรามองไปอะไรอะไรที่หายอะไรที่ชัด
อืม อะไรที่ชัดอะไรที่หาย
สี่เก้าหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แปดสองเจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
ครับ ครับ
เลขทะเบียนรถเนาะ
ใช่
อืมอันนี้เลข นี่ก็เลข อืม อ่ะ
ใช่ไหมมีไหมแปดสอง
ก็งงๆนะครับตอนนี้แปดสองเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะว่าผมเห็นผมยังขนลุกเลยก็
อืม นั่นแหละ นั่นแหละ
พูดถึงตอนที่แกนำไปที่ที่ที่วัดเก่าเฮ้ยที่สำนักเก่าวัดอ่า
ที่ที่ที่วัดเก่าที่สำนักเก่า อืม
ก็
น่าจะไปที่เก่าแล้วก็
กลับมา
กลับมา
ที่ใหม่ ไปที่เก่านี่นี่ทะเบียนรถไปที่เก่าแล้วกลับมาที่ใหม่อันนี้
ทะเบียนรถ
เออ
ทะเบียนรถเลยนะนี่
ครับ
นะพี่ช่วยอ่ะนี่เลขนี่นี่ผมถึง
ครับ
เหมือนท่านทวารบาลท่านสื่ออะไร
ผมก็ถึงพูดย้ำไง
อืม
ครับ
ทำไมทำไมเหมือนมาตัวเดิมตอน
ประมาณ
ตอนที่ผมขึ้นถ่ายผมว่ามาตัวเดิมตัวเดิม
ครับ แปด
ทำไมทวารบาล
อย่างเงี้ย
แปดสอง
สี่องค์นี้ถึงไปที่เก่าแล้วก็มาที่ใหม่
อืม ใช่ ใช่
ทั้งทั้งที่ เราให้มาที่นี่
ทั้งทั้งที่เราอ่ะบอกแกว่าให้มานี่แต่ว่าแกก็ไม่โทรถามผมเลยนะ
อยู่อยู่สำนักที่นี่
ครับ
นั่นแหละ
แกก็ดิ่งไปเลย
ดิ่งไปเลย
<laughs> ดิ่งไปสำนักนั้นเลยพอไปถึงอาโทร
ผมได้ยินแล้วผมขนลุกเลย
อืม
แล้วก็ได้คุยกับปู่
ครับ
มันต้องมีอะไรใช่ไหมปู่
อืม
อืม
เออ
สี่มา
เออ ครับ
สีมา
ครับ
มาสี่องค์
มาสี่องค์
เออสี่องค์ แล้วก็สี่องค์ด้วย แล้วแกไปทำไมนู่น
มา
ผมยังงงเลยไปทำไม
มาสี่องค์ ผมเริ่มผมเริ่มจะผมเริ่มจะคิดไปทางนี้แล้วนะ
เพราะว่าเรานัดให้มานี่ ครับผม
ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่าผมไอ้เลขหนึ่งนี่จะเป็นเลขสี่หรือเปล่า
ครับ
ก็บอกว่าสี่ม้ามาสี่องค์
เนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเลขสี่หรือเปล่า
ครับ
นะ
ครับ
ที่ที่คิดอยู่ในเลขหนึ่งข้างหน้าจะเป็นเลขสี่หรือเปล่าอ่า
นี่ ใช่ไหม
ไม่รู้นะ อ้าวคิดกันเอาไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้ขอให้ปู่ไป
ไปนิมิตดูว่าหลังจากที่เราทำพิธีวันนี้ว่า
นิมิตดูก่อน
องค์ท้าวทวารบาลทั้งสี่จตุรบาลเนี่ยท่านจะให้อะไร
ท่าน ท่านจะให้อะไรแล้วก็ปู่จะ
แต่ว่าท่านยืนไปแล้วท่านยืนมาแล้วสี่
อืม ยืนมาแล้วสี่
อืม
ยืนสี่มาแล้ว
อืม
ยืนสี่ผมผม ผมคิดไปแล้วไอ้เรื่องนั้นแต่ผมยังไม่พูดหรอกเดี๋ยวจะขัดกัน
อ๋อไม่พูดต่อแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวจะขัดกัน <laughs> เจ็ด
จ จตุรบาล
อ่า
จตุรบาลทั้งสี่จตุก็คือเจ็ด
อ่า
นะถ้าแปลเป็นอันนี้จอจตุก็
เจ็ด
อ่าเจ็ดมาสี่องค์แล้วถ้าแปลเป็นบาลีก็จตุก็สี่แต่ถ้าแต่ถ้าเราไล่จอเป็นเจ็ดอย่างเงี้ยจตุรบาลมาสี่องค์ก็
อืม
น่าจะ ยืนหนึ่ง ยืนมาตั้งหนึ่งมาสี่เจ็ด
อืม
หนึ่งสี่เจ็ด
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดนี่แหละประมาณนี้
<laughs> เอาไปนี่ฝันก่อน <laughs> หรือจะเขียนให้เลย <laughs> ยังเนาะอ่านะครับก็ขอบคุณมากนะครับผู้ติดตามชมนะครับ
ฮะ ยังยังยัง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ